สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 77 กันค่ะ คุณท่านกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 77 กันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 20 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 ของท่านวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นที่ 2 ค่ะ รายการที่2นะคะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม รายการที่ 3 เป็นชุดกรรมการนะคะของหลวงพ่อกันค่ะท่าน หรือถัดมานะคะท่านจะสนใจหมายเลข 10 หมายเลข 11 หมายเลข 12 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้ค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ของท่าน วันนี้นะคะ หมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นที่2นะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆนะคะ เหรียญนี้นะคะได้รับรางวัลค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมใบประกาศนะคะท่าน เป็นใบบัตรเกียรตินิยมนะคะ เนื้อทองแดงค่ะท่านวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เหรียญยอดนิยมค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านเป็นเหรียญเปลือยนะคะ ท่านสามารถเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆกันเลยนะคะหรือท่านใดนะคะ สามารถนำไปเลี่ยมกรอบกันได้เลยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านจะได้รับนะคะ องค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะท่านเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ท่านใดนะคะ ตามหาตามเก็บเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านดูนะคะ หน้าเหรียญท่านเก่าเดิมเลยนะคะ ตามปีนะคะท่านหน้าเหรียญท่านเก่ามากๆนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ เหรียญพ่อฉุยค่ะ วัดคงคารามนะคะ เหรียญเปลือยเนื้อทองแดงค่ะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ด้านหลังของท่านยันอักขระท่านเต็มนะคะ หมายเลข1ค่ะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะ วันนี้นะคะรายการที่2วันนี้ค่ะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี 2532 ค่ะท่านหลายท่านนะคะ เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ เพราะว่าในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมีเพียงแบ่งปันให้เพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านจะได้รับนะคะเหรียญโชคดีใหญ่และเหรียญโชคดีเล็กนะคะ ที่สำคัญค่ะท่านดูนะคะเลี่ยมใส่กรอบสีทองให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วท่านไม่ต้องเสียเวลาเลี่ยมแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้ทันกันนะคะ แบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ หมายเลข2แบ่งปันค่ะท่านที่850 บาทเท่านั้นค่ะ850 บาทท่านได้รับถึง2เหรียญด้วยกันเลยนะคะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะท่านใดมีสร้อยนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน2เหรียญนะคะ850 บาทค่ะมาดูนะคะท่านดูนะคะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะให้ทันกันค่ะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่านดูนะคะเนื้อทองฝาบาทตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเลี่ยมใส่กรอบพร้อมหัวห่วงให้กับท่านเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังหนูค่ะปี2532นะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะนี่ค่ะโชคดีเลยค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเนื้อทองฝ่าบาทค่ะท่าน นี่ค่ะแค่ค่ากรอบนะคะท่านก็ไม่ต้องไปเสียที่ไหนแล้วนะคะได้องค์นี้ไปบูชาเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานกันเลยนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะวันนี้แบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะ850 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะหมายเลข3วันนี้ค่ะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะจองกันให้ทันนะท่านไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะจะได้เก็บกันได้ง่ายๆนะคะชุดนี้นะคะเป็นชุดหลวงพ่อกันของท่านวัดพญาตการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะชุดกรรมการนะคะท่านดูค่ะหน้ากรอกอักขระไว้ชัดเจนท่านไม่ต้องห่วงเลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญ3เนื้อแบบนี้ค่ะท่านที่สำคัญนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าเหรียญสวยค่ะท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนเลี่ยมกรอบนะคะพร้อมหูห่วงให้กับท่านค่ะชุดนี้แบ่งปันกันไปนะคะ3เหรียญชุดกรรมการค่ะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,200 บาทนะคะ นี่ค่ะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ3เหรียญ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อกระไหล่เงินนะคะท่านดูนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มค่ะท่านดูลายเส้นนะคะดวงตาจมูกค่ะเหรียญงามเหรียญสวยแบบนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านชุดกรรมการนะคะหากันยากค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนจะได้ไปง่ายๆนะคะท่าน วันนี้นะคะได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดจริงๆเท่านั้นค่ะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกหรือว่าทักข้อความมาก่อนนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านดูนะคะเหรียญงามมากๆค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับถึง3เหรียญเลยนะคะองค์นี้ก็เนื้อก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญพ่อกันนะคะท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อกันค่ะไม่พลาดนะคะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ หากันยากค่ะชุดกรรมการค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่4นะคะหมายเลข4วันนี้ค่ะท่านเป็นนะคะรุ่นฉลองเรือนไทยนะคะปี53ของหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรค่ะวัดโคสิตารามนะคะจังหวัดชัยนาทค่ะท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะท่านดูนะคะ เนื้อผงนะคะ องค์พระท่านเต็มเนื้อไม่แตกไม่บิ่นหักใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ ให้ท่านได้เช่าได้หาได้เก็บกันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ ท่านดูด้านหลังนะคะ จะเป็นยันของหลวงพ่อกวยค่ะ อักขระไว้ชัดนะคะ หลวงพ่อกวยชุตินุทโรค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดศรัทธาองค์ไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ ท่านดูนะคะ องค์นี้ค่ะเลี่ยมนะคะท่านเป็นถักลวดนะคะ ถักลวดเดิมค่ะท่านคนสมัยก่อนเขาจะชอบถักลวดนะคะ เพื่อห้อยบูชาพระเครื่องกันค่ะ ท่านดูลวดนะคะสัตว์คราบสนิมขึ้นเต็มเลยนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ องค์นี้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ
400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ให้ทันกันนะคะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะ แบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะ เนี่ยค่ะ ถักลวดเดิมๆนะคะท่านดูนะคะ ลวดนะคะ คราบสนิมขึ้นตามเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ชอบเก็บสะสมพระขุนแผนนะคะ พระกุดั้งเดิมค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 นะคะ หมายเลข 6 วันนี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ทรงไก่หางพวงค่ะท่านองค์นี้นะคะ ท่านดูนะคะ ถักลวดขดนะคะ ลวดเดิมๆสนิมขึ้นตามขดลวดเลยนะคะ บ่งบอกว่าเก่างามมากๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยค่ะ เนื้อดินไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านองค์นี้ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะคะเนี่ยค่ะท่านดูด้านหลังนะคะ ถักลวดเดิมๆเลยนะคะ คราบสนิมขึ้นค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 9 ชั้นค่ะ ท่านดูนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะ ตรงเลี่ยมหูห่วงตรงนี้นะคะ มีผ้ายันสายสิญจน์ผูกนะคะท่าน อยู่ในเลี่ยมเก่ามากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ พิมพ์เกศชัยโยเสียนจะมี 3 ขีดนะคะ พิมพ์ 9 ชั้นค่ะ วันนี้นะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่านดูด้านหลังนะคะ เลี่ยมเก่าจริงๆค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 วันนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะท่าน องค์ลงรักปิดทองนะคะ คราบสีทองเป็นคราบแผ่นทอง องค์ลงรักปิดทองค่ะท่าน องค์งามองค์สวยนะคะ ปิดตาองค์ใหญ่ค่ะท่านที่สำคัญเลี่ยมใส่กรอบเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ กรอบแข็งแรงค่ะท่านนี่ค่ะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ กรอบแข็งแรงเลยนะคะ เงินผสมค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ
ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้นะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่านแบ่งปันกันไปนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลข9นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะ เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบพิมพ์แขนอ่อนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเภทเป็นพระเนื้อผงค่ะ วันนี้ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ท่านดูนะคะ องค์งามองค์สวยนะคะ ท่านดูคราบกรุนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระค่ะนี่ค่ะ คราบเนื้อดินเก่าเดิมนะคะ ติดตามซอกองค์พระของท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลมาค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ปิดได้ปิดนะคะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะ ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ องค์นี้ที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะท่านได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนามบัตรกันค่ะ เป็นนามบัตรการ์ดแข็งนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามค่ะ องค์งามนะคะ ท่านดูนะคะขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ท่านดูด้านหลังนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธของท่านเหรียญเจริญพรร่างนะคะ ท่านดูค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าท่านเต็มมากๆค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เลี่ยมกรอบทองให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมกรอบสีทองพร้อมหูหัวให้กับท่านค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ ปี36ค่ะ วัดแจ้งนอกนะคะ ในเมืองนครราชสีมาค่ะ ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อคูณศรัทธาหลวงพ่อคูณนะคะ ขอองค์นี้นะคะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หากศรัทธาพร้อมรับนะคะ ขอท่านที่ศรัทธาจริงนะคะ วันนี้น้องแบ่งปันให้เลยนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11วันนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตค่ะท่าน อายุท่านนะคะ82 ปีค่ะ องค์นี้เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนื้อสวยค่ะท่านพิมพ์ชัดนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกท่านดูได้ง่าย ๆเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ หาราคาสวยๆนะคะท่านแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ช่องปัญญาเดินทางมาเป็น500กว่า EP แล้วค่ะ ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ทั้งลูกค้าและใหม่และลูกค้าเก่าค่ะ600 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่โตปี 2511 หลังยันตรีนะคะ องค์นี้แบ่งปันกันไปนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะท่านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข 12 วันนี้นะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะท่านองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ ท่านดูนะคะ นิ้วมือ 10 นิ้วท่านชัดเป็นเนื้อผงใบลานค่ะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะ นี่ค่ะท่านใดมีสร้อยคออยู่แล้วนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ท่านดูนะคะด้านหลังค่ะเนื้อปิ้นคราบปิ้นสวยครบสูตรเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตนะคะ แบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านใดศิษย์สายตรงหลวงปู่โตนะคะ องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่2ค่ะไม่พลาดนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13รายการนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านเห็นคราบทององค์ลงรักปิดทองชัดเลยนะคะ แผ่นทองเต็มค่ะท่าน ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ เนื้อองค์พระท่านงามค่ะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เลี่ยมกรอบเงินให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะนี่ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ เนื้อผงคุกลักค่ะท่านองค์งามนะคะ มีแผ่นทองนะคะปลุกเสกองค์ลงรักปิดทองเรียบร้อยแล้วค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ องค์นี้ก็เก่าเดิมมากๆท่านดูนะคะ ด้านในเหมือนจะเป็นถักลวดด้วยนะท่านถักลวดเดิมๆเลยค่ะนี่ค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ เนื้อผงคุกรักนะท่านปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านองค์นี้นะคะ นี่ค่ะถักลวดเดิมๆเลยนะคะ เนื้อผงคุกรักองค์ลงรักปิดทองค่ะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านดูค่ะเนื้องามมากๆเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะ ท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พิมพ์หลังหนุมานนะคะ พ่อกวยหลังหนุมานปี 2521 วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะคะท่านเหรียญเปลือยเนื้อสวยเนื้องามค่ะ แบ่งปันนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ เนื้องามมากๆเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยค่ะ หลังหนุมานค่ะ ท่านดูนะคะ เหรียญงามค่ะ ดูมุมไหนก็สวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยนะคะ ไม่พลาดค่ะท่าน มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ปี 2521 ท่านดูนะคะ ด้านหลังหนุมานค่ะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมดูได้ง่าย ๆเลยนะคะท่าน สวยมากค่ะ แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะท่านจะได้รับพร้อมนามบัตรการ์ดแข็งไปเลยนะคะท่านให้ทันกันนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามค่ะเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมนะคะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะรายการนี้นะคะเหรียญพ่อกวยนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญกลมพ่อกวยรายการนี้แบ่งปันที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะ องค์ใหญ่องค์งามนะคะท่านน้องถือแล้วค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่านดูนะคะเลี่ยมหนาๆใต้ฐานค่ะด้านข้างท่านดูนะคะไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยค่ะเป็นพิมพ์เตารีดนะคะรายการนี้หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันเลยค่ะท่านที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะหมายเลข18วันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะท่านดูนะคะเนื้อผงค่ะงดงามนะคะฐานโต๊ะตรงนี้ไม่แตกไม่บิ่นหักนะคะอกท่านเต็มเสียน3ขีดท่านเต็มนะคะองค์งามค่ะแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีกทมด้านหลังยันอักขระท่านเต็มตัวหนังสือท่านชัดนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านใดสายหลวงปู่โตะเก็บได้เก็บแล้วนานหากันยากนะคะพลาดแล้วพลาดเลยนะท่านรีบโทรเข้ามาค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะหมายเลข19วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นค่ะท่าน องค์นี้ก็องค์งามไม่แพ้กันนะคะเนื้อผงค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะเก็บเนื้อองค์พระค่ะท่านไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะบิ่นจะแตกหักนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้แบ่งปันใครคะท่านราคาพิเศษเลยนะคะให้ท่านได้เก็บกันนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะขอปิดท้ายด้วยสร้อยเส้นนี้นะคะท่านใดมีพระเครื่องอยู่แล้วนะคะกำลังตามหาสร้อยสักเส้นนะคะท่านไว้ห้อยบูชาพระเครื่องนะคะเส้นนี้แนะนำเลยนะท่านนี่ค่ะตรงหัวนะคะ จะเป็นช้างนะคะแกะสลักค่ะท่านดูนะคะ งามมากๆเลยนะคะ เป็นลูกประคำนะคะท่านเส้นยาวนะคะ ตรงนี้ค่ะตะขอค่ะคุณท่านสามารถหมุนได้เลยนะคะ นี่ค่ะท่าน ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นตะขอคุณท่านสามารถหมุนได้เลยค่ะ สวมใส่ได้เลยนะคะ เส้นนี้ค่ะท่านใดศรัทธานะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นท่านดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีตะขอให้ห้อยพระเครื่องกันค่ะ500 บาทนะคะ เส้นนี้นะคะ ท่านเป็นรูปประคำนะคะ ตรงด้านหัวตรงนี้ก็จะแกะสลักเป็นรูปช้างค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ